สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาขจัดคราบยางมะตอยนะครับ ดูครับคราบยางมะตอยเยอะมากครับ แล้วก็ติดฝังแน่นมาประมาณ ห้าหก เดือนแล้วครับผมยังไม่ได้ล้างนะครับ พอดีผมได้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับมาครับ เขาบอก ล้างยางมะตอย ผมก็เลยจะเอาลองมาใช้ดูนะครับว่าจะออกไหมครับ รอติดตามนะครับ ตอนนี้เขย่านะครับลองฉีดทิ้งไว้ก่อนนะครับ ลองตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าออกแสดงว่าผ่านนะครับ กระปุกนี้อยู่ร้อย ร้อยยี่สิบสองบาทนะครับรวมค่าส่งนะครับ ผมสั่งใน Shopee นะครับ เฮ้ยเริ่มเริ่มละลายแล้วครับ เห็นไหมครับเริ่มละลายแล้วครับ ผมจะลองจุดนี้ก่อนนะครับ ตอนแรกผมเอาเข้าไปที่ล้างอาชีพนะครับเขาบอกเขาจะคิดห้าร้อยครับค่า ค่าขจัดคราบออกครับผมก็เลยยังไม่ต้องล้างครับผมเลยเอามาลอง หาวิธีทำเองนะครับ ตอนนี้เริ่มละลายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้สักพักแล้วก็ค่อยจะล้างนะครับก็จะเช็ดออกนะครับ ตอนนี้เริ่มละลายแล้วนะครับเห็นไหมครับ ผมจะลองใช้ผ้าเช็ดดูนะครับผมทิ้งไว้ประมาณสามนาทีนะครับ ว่าจะออกครับลองดูนะครับคอยดูนะครับ อุ้ยสรุปคือออกนะครับ อุ้ยเจ๋งเลยครับเจ๋งครับเจ๋ง ภาพอาจจะสั่นนะครับเพราะผมไม่ได้ตั้งกล้องไว้ครับ สรุปคือออกนะครับออกออกครับออก แต่จะเหลืออีกจุดที่หนาๆนะครับที่มันเม็ดใหญ่ๆครับเราก็ ฉีด ซ้ำอีกทีนะครับแล้วค่อยเช็ดออก แสดงว่ารุ่นนี้ครับถือว่าโอเคเลยนะครับนะครับ เยี่ยมเลยครับเราจะ นี่คือฝังแน่นมากนะครับ ประมาณ หกเดือนครับผมไม่ได้เอาออกครับ ตอนแรกผมว่าจะเอาออกผมลืมครับผมเลยนึกได้อีกทีผมเลยมาเอาออกครับ แสดงว่าสุดยอดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองฉีดตรงนี้อีกให้ให้ดูอีกรอบนะครับแล้วค่อยจะเช็ดออกให้ดูนะครับว่าจะออกจริงไหมครับ นี่คือหนานะครับไม่ใช่ติดน้อยๆนะครับ ฉีดนะครับฉีดทิ้งไว้เลยไม่ไม่กินไม่กัดสีนะครับรุ่นนี้ เห็นไหมครับ ฉีดแล้วก็เริ่มเริ่มละลายเลยครับ เดี๋ยวคอยดูตอนเช็ดนะครับ มาครับผมจะลองเช็ด จุดที่หนาๆให้ดูครับ ฉีดทิ้งไว้ประมาณห้านาทีก็ได้นะครับ นี่ครับ สเปรย์ตัวนี้ครับร้อยสิบยี่สิบสองบาทครับ สั่งจาก Shopee นะครับ เดี๋ยว ผมเช็ดให้ดูครับ โอ้ออกง่ายมากครับ โอ้เยี่ยมเลยครับ สีรถก็ปกตินะครับไม่กัดสีนะครับ แต่เช็ดรอบนึงก็ยังออกยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับเราต้อง ซ้ำอีกรอบนึงครับ โอ้โหเจ๋วเลย เห็นไหมครับ เราซ้ำอีกรอบนึงคือโอเคเลยนะครับ จากตอนแรก เลอะมากครับ ก็จะเหลืออีกเล็กๆน้อยๆแล้วครับผมจะเก็บ แสดงว่า สรุปนะครับสรุปคือ ใช้ได้นะครับรุ่นนี้ครับ เพื่อนๆท่านไหนที่หาวิธีเอายางมะตอยออกครับ ผมแนะนำตัวนี้นะครับราคาก็ถูกนะครับ ร้อยยี่สิบสองบาทโอ้เหลือเหลือเยอะอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ